ท่านเจอผมอีกแล้วนะครับชายเอสเซคเนอร์โคราชนะครับ คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพื้นที่เยอะหน่อยนะครับ ราคาไม่แพงไม่ถึง 2 ล้านเนี่ยแล้วก็ใกล้กับบายพาสสายฉอด้วยใกล้กับตลาดด้วยไปเขตอุตสาหกรรมก็ง่ายนะครับ งบไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่ตำบลหนองบัวศาลานะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองโคราชนี่แหละ ก็คือเส้นหัวทะเลนะครับ วันนี้เราจะมีบ้านมือสองที่รีโนเวทแล้วทาสีใหม่หมดแล้วเนี่ยมาขายกันนะครับ บ้านพื้นที่ถึง 60 ตารางวาเลยนะครับแล้วสามารถซื้อต่อไปได้ด้วยอีก 43 ตารางวา เจ้าของเดียวกันนะสามารถซื้อควบได้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ บ้านที่เนี่ยอยู่ในซอยที่ เหมือนจะอยู่ห่างไกลชุมชนนะแต่อยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยออกไปหน้าปากซอย ซึ่งหน้าปากซอยก็คือโรงเรียนเมธาพัฒน์นี่เองนะครับ อยู่ซอยเดียวกับโรงเรียนเมธาพัฒน์เลยนะครับ เข้ามาเนี่ยแค่ 500 เมตรนะครับ โรงเรียนเมธาพัฒน์ห่างจากที่นี่ประมาณ 480 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่เนี่ยก็เลยใกล้ความเจริญมากเลยนะ ไปออกไปบายพาสสายชอก็ได้นะครับ แล้วเลี้ยวขวาไปนะครับคุณก็จะเจอกับ OM Night ตลาด OM Night แล้วก็ตลาด UVille ของเครืออยู่สบายนะครับ ซึ่งคนเยอะมาก รถผ่านไปผ่านมาเยอะมาก ที่จอดรถก็เยอะด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วคุณสามารถทะลุไปเจอเส้นกับราชสีมาโชคชัย ซึ่งมีโลตัสนะครับ มีโฮมโปรอยู่ด้วยนะครับ ก็ประมาณสัก 4 โลกว่านะครับสำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่แม็คโครนะครับทำงานอยู่วิสโก้ทำงานอยู่ดูโฮมนะครับ สามารถตัดจากเส้นบายพาสสายชอเนี่ยไปโผล่ราชสีมาโชคชัยเส้นนั้นได้เลยนะครับ จากนี้ไปเนี่ยแค่ประมาณ 3 โลก็ถึงเลยนะ ทั้ง 3 อันเลยทั้งวิสโก้ทั้งแม็คโครนะครับ แล้วก็ดูโฮมนะครับ หรือว่าใครที่ ทำงานอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับ จากนี้ไปเขตอุตสาหกรรมสุรนารี 4 โลกว่าๆเท่านั้นเองไม่มีไฟแดงเลยนะครับ ก็บ้านที่เราจะมาขายวันนี้นะ พื้นที่ถึง 60 ตารางวา รีโนเวททาสีใหม่หมดเลยนะครับ จอดรถได้ถึง 3 คัน เป็นประตูรั้วที่เปิดได้ 2 ด้าน อันนี้จอดรถได้ 1 คันใช่ไหมครับ พอปิดตรงนี้ปุ๊บมาเปิดตรงนี้ได้อีก 1 เป็นประตูรั้ว 2 ชั้นนะครับ เปิดด้านนี้ก็ได้ เปิดด้านนี้ก็ได้ แต่ต้องสลับกันนะครับ จอดรถได้ 3 คันนะ เดินกันเข้ามาเลย ตัวบ้านนี้ยกสูงกว่าพื้นเนี่ยประมาณ 50 เซนได้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้ำท่วมนะ ตรงนี้นะครับเขาจะเทปูนไว้หมดแล้วด้วยหมดแล้วนะครับแล้วก็มีหลังคาสังกะสีให้หมดเลยนะครับด้านหลังที่ก็ไม่ติดใครด้วยนะครับ ด้านหลังที่ก็เป็นที่โล่งมันก็เลยทำให้ดูโปร่งๆนะครับด้านข้างอ่ะก็ติดกับป่ามีต้นไม้นู่นนี่นั่นทำให้แบบอากาศดีอ่ะ แม้ว่าจะใกล้บายพาสสายฉนะแต่ข้างนี้เนี่ยเป็นบ้านหัวมุมสุดเนาะแล้วติดกับพวกป่าเห็นต้นไม้อะไรพวกนี้มันก็เลยอากาศดีมากเลย นะครับบ้านนี้เพิ่งรีโนเวทเสร็จเลยนะเรามาเนี่ยเขาเพิ่งเก็บของออกไปนี่เอง นะครับตัวบ้านนี่ก็คือทาสีใหม่หมดรอบบ้านเลยทั้งรั้วก็ทำใหม่เห็นไหมครับ รั้วทำใหม่หมดนะครับเป็นบ้านที่ยกสูงขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเกิดเอาตัวบ้านที่อยู่จริงๆนะถ้าเกิดเทียบกับถนนที่อยู่ด้านหน้านะประมาณสักเมตรถึงเมตรครึ่งได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะท่วมอะไรเลยนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นทางเดินมาทางด้านหน้าบ้านนะครับฝั่งด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นโรงจอดรถใช่ไหมจอดได้3คันฝั่งด้านนี้นะครับเขาก็จะปูกระเบื้องรอบบ้านหมดแล้วนะโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนซักล้างนะครับคุณก็สามารถทำครัวนู่นนี่นั่นก็มาซักล้างหรือว่าเอาไว้กินข้าวตั้งโต๊ะกินข้าวแบบ outdoor ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วมองไปด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเหลือระยะเว้น ตัวอาคารเนี่ย กับกำแพงอ่ะไม่เยอะมากประมาณสัก50เซนเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าเขาผลักครัวไปด้านข้างแล้วหรือว่าคุณก็ตั้งครัวตรงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับทางเข้านะทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นบันได ประมาณ 3-4 ขั้นขึ้นมานะครับก็ยกสูงขึ้นมาทำให้แบบ อากาศมันถ่ายเทมันโล่งดีนะครับแล้วข้างบนนี้นะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เอาไว้นั่งเล่น นะครับนั่งรอนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยได้ 3 4 5 คนเลย นะครับแล้วก็ทางเข้านะทางเข้าเนี่ยเขาจะเป็นประตูอลูมิเนียม นะครับอย่างนี้เลยเป็นกระจกอลูมิเนียมก็เลย ทำให้ตัวบ้านนะดูโปร่งด้วยครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูข้างในครับผมพาทุกท่านมาในบ้านเนาะในบ้านเนี่ยก็ผ่านตัวจะประตูกระจกมาแล้วนะครับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะก็จะเป็นห้อง living room นะครับซึ่งก็ทาสีให้ใหม่หมดมีกระจกอลูมิเนียมให้ด้วยนะครับแล้วก็ เขาทำเป็นฝ้าหลุมนะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์ให้ด้วยครับก็พื้นที่นี้ก็สามารถจะวางโซฟาวางทีวีอะไรได้ด้วยเหมือนกันนะครับข้างในนี้จะมีด้วยกันถึง3ห้องนอน2ห้องน้ำนะก็จะมีห้องนอน master จะอยู่ฝั่งด้านนี้ห้องนอนเล็ก2ห้องนะครับห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนเขาเรียกว่าห้องนอนขนาดกลางนะครับซึ่ง ผมว่าใหญ่กว่าห้องนอน master อีกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีห้องน้ำด้วยในตัวนะครับจะหันหน้าออกไปทาง หน้าบ้านนะครับโดยที่มีหน้าต่าง2ฝั่งเลยซ้ายกับฝั่งขวา นะครับอันนี้คือห้องหนึ่งห้องกลางห้องเล็กก็จะเล็กกว่าห้องด้านนี้หน่อยนะครับมีหน้าต่างฝั่งด้านเดียว เข้ามาห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะขนาดเท่ากับตัวห้องเล็กเลย แต่ว่ามี แอร์ด้วย1เครื่องนะครับแล้วมีห้องน้ำด้วยในตัวฝั่งด้านนี้ แต่ห้องน้ำยังไม่ได้รีโนเวทประการใดนะ ใครซื้อไปคุณก็ต้องมารีโนเวทเอาแบบที่คุณชอบแล้วกันนะครับ ตัวห้องน้ำแอร์ก็ยังสภาพใหม่อยู่เลยนะของ Element นะครับอ่ะ เดินมาด้านนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยเขาก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าโซนครัวแล้วกันนะครับ ซึ่งด้านนี้คุณสามารถทำห้องครัวซึ่งอยู่ด้านหลังนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่าเอาไว้เป็นห้องนั่งเล่นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งอยู่ทาง ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะไว้เก็บของเอาไว้นั่งเล่นทำอะไรต่างๆได้ แล้วตรงนี้มันจะเชื่อมกับที่โรงรถซึ่งอยู่ด้านนอกฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็มีบันได 3-4 ขั้นเดินขึ้นไปด้วยเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็คือพาเดินดูรอบบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ แล้วก็สนใจบ้านหลังนี้นะ อยู่เส้นหนองบัวศาลานี่เองนะครับแถวหัวทะเล เดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องทำเลก่อนนะครับ เรื่องทำเลเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอยู่ซอยเดียวกับโรงเรียนเมธาพัฒน์เลยนะครับ แล้วอยู่ใกล้กับ บายพาสสายฉอนะครับ จากนี้เนี่ยไปบายพาสสายฉอนะครับ ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไปตลาดนะครับ หาของกินง่ายมากเลยนะ ใกล้ตลาด OM Night นะครับ ใกล้ UVille ด้วยของเครืออยู่สบาย จากนี้ไปประมาณแค่โลกับ 200 เมตรนะครับ 1.2 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไปโลตัสก็ง่าย ไปโฮมโปรก็ง่ายนะครับ ตรงไปอย่างเดียวเลยครับ คุณก็จะเจอครับ 4 โลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วใครที่ทำงานอยู่ที่แม็คโครนะครับ ใกล้ดูโฮม ใกล้วิสโก้เนี่ย จากนี้ไปนะครับ ไม่เจอไฟแดงเลยนะ แค่3 โลเท่านั้นเอง แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่เขตอุตสาหกรรมเนี่ย อยากจะซื้อบ้านที่เนี่ยก็ง่ายมากเลยครับ แค่ 4 กิโลเท่านั้นเอง นะครับ ก็ถือว่าใกล้ทุกที่เลยนะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลย หน้าบ้านเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยขนาดอยู่ที่พื้นที่ 60 ตารางวานะครับ แล้วก็มีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วคุณสามารถซื้อต่อไปได้เลยนะครับ ด้านข้างซึ่งเขาเจ้าของเดียวกันนะครับ ยังรีโนเวทไม่เสร็จ คุณสามารถซื้อต่อด้านข้างนะครับ เขา มีด้วยกัน 43 ตารางวานะครับ ซื้อต่อไปมันก็จะกลายเป็นประมาณ 100 ตารางวาได้เลย อาจจะไว้จอดรถฝั่งด้านนู้นด้านนี้คุณก็ทำห้องเต็มเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณ นะครับมาพูดถึงตัวบ้านก่อน ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้าน เดี่ยวชั้นเดียวยกสูงขึ้นมานะครับรีโนเวทก็คือทำสีใหม่หมดแล้วเรียบร้อย3ห้องนอน2ห้องน้ำทาสีใหม่หมดแล้วยกเว้นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ2ห้องก็คือยังไม่ได้ทำอะไรซึ่งคุณสามารถมารีโนเวทเอาเป็นแบบที่คุณชอบได้เลยนะครับจอดรถฝั่งด้านนี้จอดรถได้ถึง3คันเลยนะครับเป็นประตูสลับนะครับจอดด้านนี้1จอดด้านโน้นอีก2นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยเขาก็ทำกันศาสตร์ไว้ให้หมดแล้วนะครับด้านนี้ก็ทำกันศาสตร์ไว้ให้หมดแล้วนะครับทำเป็นโซนครัวได้นะครับแล้วใน3ห้องนอน2ห้องน้ำก็มีห้องนอนหนึ่งครับซึ่งมีห้องน้ำด้วยในตัวนะครับแล้วก็มีแอร์ให้ด้วยอีก1เครื่องนะครับก็ถือว่าได้ไซส์ใหญ่นะราคาก็ไม่แพง เจ้าของบอกบ้านหลังเนี้ยที่พื้นที่60ตารางวาเนี่ยนะเจ้าของขายอยู่ที่ 1.79 ล้านเท่านั้นเองไม่ถึง2ล้านนะได้พื้นที่ตั้งขนาดนี้60ตารางวาเนี่ยแล้วห่างจากสายฉอแค่500เมตรเนี่ยแค่ 1.79 ล้านเท่านั้นเองถ้าเกิดใครว่าคิดว่า60ตารางวาไม่หนำใจนะครับอยากซื้อเพิ่มอีก43ตารางวาทุบทิ้งหมดเลยก็ได้นะครับตอนนั้นน่ะขายแค่ 600,000 นะครับอันนี้ 1.79 ล้าน อันนั้น 600,000 ก็ได้เป็นพื้นที่100กว่าตารางวา นะครับเรามีบ้านอยู่แล้วอยู่ด้วยนะครับรีโนเวทเสร็จแล้วทาสีใหม่หมดแล้วอย่างเงี้ยราคาก็ไม่ได้แพงมากเลยนะครับใกล้สถานที่ต่างๆด้วยนะครับใครสนใจบ้านหลังนี้นะแค่ 1.79 ล้านกับ 600,000 นะครับหรือซื้อแยกๆเอาก็ได้นะครับแค่ 1.79 ล้านอย่างเดียวก็ได้อันนี้แล้วแต่ นะครับใครสนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับแล้วใครที่ มีบ้านสวยๆนะครับทำเลดีๆขายราคาไม่แพงด้วยนะอยากจะฝากเราปล่อยขายนะครับหรืออยากปล่อยเช่าก็ได้นะครับก็โทรมาได้กับ Estate Corner โคราชซึ่งอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะอยากส่งให้คนที่ถูกใจว่าอยากได้บ้านจังเลยไม่ถึง2ล้าน 1.79 ล้านได้บ้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชายครับ Estate Corner โคราชสวัสดีครับ